สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลชุดใหม่นะครับ วันนี้เราจะมาลงลึกเรื่องความฉลาดทางอารมณ์หรือ EQ
ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ EQ แบบที่เราคุยกันทั่วๆไปนะคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แบบผิวเผินเลย อันนี้มาจากการสังเคราะห์งานวิจัย แล้วก็มีการประชุมของผู้เชี่ยวชาญเป็นพันๆวันเลยนะ เขามองว่า EQ ขั้นสูงสุดหรือที่เรียกว่า EQX เนี่ย
อืม EQX
มันทำงานเหมือนเป็นแบบว่าระบบปฏิบัติการชีวิตของเราเลย ที่ต้องบริหารดีๆ เพราะเดิมพันมันสูงมาก มันส่งผลต่อทุกอย่างจริง
ใช่ค่ะ คือมันลึกกว่าแค่เข้าใจอารมณ์ตัวเองอารมณ์คนอื่นนะ แต่แก่นสำคัญที่เขาตกผลึกกันมาเนี่ยมี 2 อย่างหลักๆเลยค่ะ
ๆ ครับ มีอะไรบ้างครับ
หนึ่งคือวินัยแบบไม่เปราะบางหรือ anti fragile discipline ค่ะ ไอเดียนี้จริงๆมาจากคุณนาซิมทาเลบ
อ๋อคนเขียน Anti Fragile
ใช่ค่ะ คือไม่ใช่แค่ว่าเจอปัญหาแล้วเราฟื้นตัวกลับมาได้นะ แต่เราต้องแข็งแกร่งขึ้นหรือได้ประโยชน์จากความผันผวนนั้นไปเลย
โห อันนี้น่าสนใจมาก
ส่วนอีกอย่างคือการสร้างเรื่องเล่าที่มีจุดมุ่งหมายค่ะ purposeful narrative construction คือเราสร้างความหมายให้ชีวิตเราอย่างมีสติ เพื่อให้มันเป็นพลังขับเคลื่อนเราไปข้างหน้าได้ อันนี้ก็จะอิงมาจากแนวคิดของคุณวิกเตอร์แฟรงเกิล
จิตแพทย์ logotherapy ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาค่อยๆแกะหลักการพวกนี้กัน
เยี่ยมเลยครับ งั้นเริ่มกันเลย คือถ้าพูดถึงพื้นฐานจริงๆ ก็ยังอิง 4 ด้านของโกลแมนอยู่ใช่ไหมครับ รู้ตัวเอง จัดการตัวเอง รู้สังคม บริหารสัมพันธ์
อืม ยังใช้เป็นฐานได้ค่ะ แต่จุดที่เขาเน้นมากๆใน EQX คือมองว่ามันเป็นทักษะที่เรียนรู้ได้พัฒนาได้
เหมือนที่นาวาราวิคารพูดเรื่องการสร้างความมั่งคั่งเลยว่ามันเป็นทักษะ
คล้ายๆกันเลยค่ะ แต่ที่ท้าทายกว่านั้นคือมันไปแตะประเด็นที่แบบว่าขัดแย้งกันทางปรัชญาด้วย
ใช่ครับ ผมก็รู้สึกตรงนั้นเหมือนกัน มันมี 2 มุมที่ดูเหมือนจะไปคนละทางเลย
ค่ะ มุมมองแรกคือมุมวิวัฒนาการ อย่างแนวคิดของคุณฮารารีหรือดอ w กินส์ที่มองว่าอารมณ์ เรื่องเล่า ความหมายต่างๆ เนี่ย จริงๆ มันเป็นแค่กลไกการปรับตัวเพื่ออยู่รอด จักรวาลจริงๆ แล้วอาจจะไม่ได้มีความหมายอะไรในตัวมันเอง
อืม คือเป็นแค่เครื่องมือ
ใช่ค่ะ ส่วนอีกมุมก็คือมุมแบบอธิภาวนิยม หรือจิตวิญญาณหน่อยๆ อย่างแฟรงเคิลหรือเอ็มสกอตเพกที่เชื่อว่ามนุษย์เราเนี่ยโหยหาความหมาย แล้วก็สามารถค้นพบความหมายได้ แม้แต่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมาก
โห แล้ว EQX มันเชื่อมสองขั้วที่ดูต่างกันสุดๆนี้ยังไงล่ะครับ ฟังดูเหมือนต้องเลือกข้างเลยนะ
ๆ นี่แหละค่ะคือจุดที่น่าสนใจมากๆของ EQX คือเขาเสนอว่าเราไม่ต้องเลือกค่ะ แต่ให้ผสานทั้งสองมุมมองนี้เข้าด้วยกัน
ผสานยังไงครับ
คือยอมรับความเป็นไปได้ว่าบางทีความหมายอาจจะเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองก็ได้ ตามมุมมองฮารารี แต่ในขณะเดียวกันก็ให้เราดำเนินชีวิตไปเสมือนว่าความหมายนั้นมันมีอยู่จริงและสำคัญมากๆ ตามแนวคิดแฟรงเคิล
อ๋อ
เพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งที่เรียกว่าสุญญากาศทางอธิภาวะ หรือความรู้สึกว่างเปล่าไร้จุดหมายในชีวิตอะค่ะ ประเด็นคือใช้ความขัดแย้งทางปัญญานี้ให้เป็นประโยชน์ เป็นพลังขับเคลื่อนแทนที่จะติดกับดักว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริง
เข้าใจแล้ว เหมือนดึงประโยชน์จากทั้งสองฝั่งเลย สุดยอดครับ แล้วถ้าลงรายละเอียดเรื่องการรู้จักตัวเอง การจัดการตัวเองล่ะครับ ใน EQX มีหลักการอะไรที่น่าสนใจบ้าง
การตระหนักรู้ตัวเองในระดับสูงขึ้นไปอีก คือการฝึกสังเกตอารมณ์ความคิดที่เกิดขึ้นกับเราโดยไม่ตัดสินนะคะ ตามแนวทางของคริชนาเมอร์ตี้คือเห็นมันตามที่มันเป็นจริง
แค่สังเกตไม่ต้องไปตัดสินว่าดีไม่ดี
ใช่ค่ะ แล้วก็เรียนรู้ที่จะดึงข้อมูลเชิงกลยุทธ์จากอารมณ์ด้านลบด้วย ไม่ใช่แค่พยายามกำจัดมันทิ้งไป อย่างที่มาร์คแมนสันพูดไว้ แล้วก็บวกกับการใช้เทคนิคการคิดกลับด้าน หรือ inversion ของชาลีมังเกอร์
คิดกลับด้านยังไงครับ
คือแทนที่จะถามว่าทำยังไงถึงจะสำเร็จ ให้ลองถามว่าอะไรคือสิ่งที่รับประกันความล้มเหลวแน่ๆ พอเรารู้เราก็จะหลีกเลี่ยงพฤติกรรมพวกนั้นได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจ เข้าใจ เป็นวิธีคิดที่น่าสนใจมากครับ ช่วยให้เห็นมุมที่อาจจะไม่เคยมองเลย แล้วส่วนของการจัดการตัวเองล่ะครับ
ต้องรู้จักสิ่งที่เรียกว่าปัญหาขีดจำกัดสูงสุดหรือ upper limit problem อันนี้มาจากเกเฮนริกส์ค่ะ คือแนวโน้มที่เรามักจะเผลอทำร้ายความสุขหรือความสำเร็จของตัวเองแบบไม่รู้ตัว เวลาที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันดีเกินไปหรือเปล่า
มีแบบนี้ด้วยเหรอครับเนี่ย
มีค่ะ แล้วที่สำคัญมาก ๆ เลยคือการสร้างวินัยแบบไม่เปราะบาง หรือ anti fragile discipline ที่พูดถึงตอนแรกขึ้นมาในตัวเรา
ครับครับตัว anti fragile
นี่คือระบบภายในที่มันแข็งแกร่งขึ้นได้เองเมื่อเจอกับความผันผวนความวุ่นวาย ไม่ใช่แค่ทนทานเฉยๆ มันคือการบริหารทุนทางอารมณ์ของเราอย่างฉลาด คล้ายๆกฎข้อแรกของวอร์เรน บัฟเฟตต์เรื่องการลงทุนเลยค่ะ ที่ว่าอย่าขาดทุน
โห พอเปรียบเทียบแบบนี้เห็นภาพชัดเลยครับ ไม่ใช่แค่ไม่เสีย แต่ต้องพยายามให้มันงอกเงยขึ้นด้วยซ้ำแม้จะเจอเรื่องแย่ๆ แล้วเรื่องปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นล่ะครับ EQX มองเรื่องนี้ยังไง
จะเน้นให้เราทำความเข้าใจเรื่องรูปแบบความผูกพันหรือ attachment styles ก่อนเลยค่ะ ตามแนวคิดของ Levine กับ Heller
อ๋อ ที่มี 3 แบบหลักๆ ใช่ไหมครับ มั่นคง วิตกกังวล หลีกเลี่ยง
ใช่ค่ะ secure anxious avoidance พอเราเข้าใจสไตล์ของตัวเองและคนอื่นเนี่ย มันจะช่วยให้เราเข้าใจ dynamics ของความสัมพันธ์ได้ดีขึ้นเยอะเลย จากนั้นก็นำหลักการคลาสสิกของเดลคาร์เนกีมาปรับใช้ได้ค่ะ
พวกการไม่วิจารณ์ ชื่นชมอย่างจริงใจ เป็นผู้ฟังที่ดีอะไรแบบนั้น
ถูกต้องค่ะทำให้ผู้อื่นรู้สึกสำคัญ แต่ไม่ใช่แค่ท่องจำหลักการนะคะ
เอ้า แล้วต้องทำยังไงครับ
เขามันแนวคิดเรื่องการบูรณาการตามความผูกพัน หรือ attachments informed integration AIP ค่ะ คือเราต้องปรับใช้เทคนิคของคาร์นิกี้ให้มันเหมาะสมกับสไตล์ความผูกพันของคนที่เราคุยด้วย
อ๋อ เช่นคนที่ดูวิตกกังวลอาจจะต้องการคำยืนยันบ่อยๆหน่อย
ใช่ค่ะ หรือคนที่ดูเป็นสไตล์หลีกเลี่ยงอาจจะชอบคำชมที่ไม่ได้จู่โจมมาก ให้พื้นที่เขาหน่อยอะไรแบบนี้ แต่มีจุดสำคัญที่ต้องระวังคือเส้นแบ่งทางจริยธรรม
ครับ
ต้องแยกให้ออกนะคะ ระหว่างการชักจูงอย่างมีจริยธรรม คือเราเคารพเขาโปร่งใส มองหาผลประโยชน์ร่วมกัน กับการบงการทางอารมณ์ ซึ่งอันนี้คือการใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนเขาปิดบังข้อมูล เอาแต่ประโยชน์ตัวเอง
อืม อันนี้สำคัญมาก
ใช่ค่ะ ในแหล่งข้อมูลเขามีการยกตัวอย่างวิเคราะห์วาทศิลป์เพื่อเห็นภาพความต่างตรงนี้ด้วย โดยอิงกับหลักจริยศาสตร์ของคานต์เลย คนที่ใช้ EQ-X เป็นเนี่ยจะให้ความสำคัญกับความไว้วางใจในระยะยาวมากๆ
ชัดเจนเลยครับ ทีนี้พอเราขยับไปดูในสถานการณ์ที่เดิมพันสูงๆจริงๆ หรือในระดับความหมายของชีวิตเลยล่ะครับ
ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ต้องใช้ EQ เพื่อประสิทธิภาพ หรือ EQP performance เช่นในโลกธุรกิจหรือการลงทุน เขาจะเน้นว่าอารมณ์ทางปัญญาหรือ temperament ความนิ่ง ความสามารถในการควบคุมอารมณ์เนี่ยสำคัญกว่า IQ เพียวๆอีก
เหมือนที่บัฟเฟตต์พูดบ่อยๆเรื่องการควบคุมอารมณ์สวนกระแสตอนตลาดผันผวน
ใช่เลยค่ะ รวมถึงมุมมองที่ว่าความเชี่ยวชาญ ความมั่งคั่ง พวกนี้เป็นทักษะที่เรียนรู้ได้นะ อย่างที่ราวิคานหรือฮอร์โมซี่พูด แล้วก็เรื่องความทรหดอดทน การเรียนรู้จากความล้มเหลว เหมือนที่เราเห็นในเรื่องราวของมัสหรือแกลเวย์
ทั้งหมดนี้คือการเอา anti-fragility มาใช้ในโลกจริง
ถูกต้องค่ะ มันคือการประยุกต์ใช้หลักการเดียวกัน
สุดยอดครับ แล้วระดับสุดท้ายล่ะครับ EQ เชิงอธิภาวะ หรือ EQX existential
ค่ะ อันนี้คือกลับไปที่แก่นเลย คือเรื่องของการสร้างความหมายให้กับชีวิตอย่างมีสติ ตามแนวคิด Logotherapy ของแฟรงโคเพื่อให้มันเป็นเชื้อเพลิงขับเคลื่อนเราไปข้างหน้า
แม้ว่าเราจะยอมรับในใจว่าความหมายนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะ แม้จะยอมรับความเป็นไปได้นั้นแบบฮารารีแต่เราก็ยังเลือกที่จะสร้างและใช้ความหมายนั้นอยู่ดี เพราะอิสรภาพสูงสุดของมนุษย์คือความสามารถในการเลือกทัศนคติและกำหนดความหมายให้กับประสบการณ์ของเราเอง
อืม
อันคำบันนี้แหละค่ะที่จะสร้างความยืดหยุ่นทางจิตใจ หรือที่แฟรงโกเรียกว่า noedynamics ซึ่งเป็นพลังที่เกิดจากความตึงเครียดระหว่างตัวตนเราในปัจจุบันกับเป้าหมายหรือความหมายที่เรากำลังมุ่งไปหามัน
โอ้โห ฟังแล้วลึกซึ้งมากจริงๆ สรุปแล้ว EQX นี่มันเหมือนเป็นระบบปฏิบัติการชีวิตเวอร์ชันอัปเกรดขั้นสุดเลยนะครับ ที่รวมเอาทั้งการรู้จักตัวเองแบบลึกๆ วินัยที่ไม่ใช่แค่ทนแต่แกร่งขึ้น การสร้างความหมายอย่างตั้งใจ การบริหารความสัมพันธ์อย่างมีจริยธรรม แล้วก็เอาไปใช้จริงได้ด้วย
ใช่เลยค่ะ สรุปได้ดีมาก ถ้าให้ดึงข้อคิดสำคัญที่ทรงพลังจริงๆ อาจจะเป็นเรื่องวินัยแบบไม่เปราะบาง ที่เปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นโอกาสให้เราเติบโตได้ กับอีกอันคือภารกิจสร้างความหมายเชิงปฏิบัติ คือมองว่าการสร้างความหมายเนี่ยไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันนะ แต่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆที่เราเอามาใช้ขับเคลื่อนชีวิตเราได้จริงๆ
เป็นแนวคิดที่ทรงพลังมากครับ งั้นผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสำหรับผู้ฟังทุกท่านนะครับ ถ้าเรายอมรับกันว่าความหมายมันเหมือนเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่เราสามารถออกแบบและสร้างมันขึ้นมาได้คำถามก็คือ แล้วเราจะเลือกออกแบบและใช้เครื่องมือสร้างความหมายชิ้นไหนล่ะครับที่จะทรงพลังที่สุดและเหมาะสมที่สุดสำหรับระบบปฏิบัติการทางจิตใจของเราเพื่อจะนำทางชีวิตเราไปข้างหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด